นกบ่มีขน คนบ่มีเพื่อน ทำหยังก็บ่สำเร็จ แต่ถ้านกมีขนมันก็จะบินได้ การค้าการขายก็ต้องอาศัยมิ่งมิตร ที่คอยอุดหนุนจุนเจือค้ำจุนกันและกัน วันนี้ขอบคุณออเดอร์ส้มโอ จากคุณวันทาหกถุง ถั่วคั่วอีกหนึ่งพวง แต่มันเหลือไม่เยอะ ถั่วคั่วร้านนี้อร่อยนะคะ นี่จากพี่ว่าข้าวมะลิอร่อยอร่อย ถุงละห้าโล สี่ถุง ข้าวเหนียวลืมผัว ข้าวสามสี ส้มโอ ป้าวินะคะ สองถุง แล้วก็มะพร้าวสองลูก ข้าวสารเจ้า อย่างดีสามกิโล กล้วย กล้วยบ้านโอ่งนี่ลูกใหญ่ใหญ่ขายนับลูกขาย ลูกละหกบาท นี่หกลูกนี่คิดเพียงสามสิบบาทบากใหญ่ นี่ส้มโอ พี่วานิดา ส้มโอ คุณวิทย์บ้านบึงนะคะ ออเดอร์วันนี้พร้อมส่งค่ะ สินค้าที่เราจะขายให้เพื่อน สินค้านั้นต้องมีคุณภาพ เพื่อนซื้อครั้งที่หนึ่งก็อยากซื้อครั้งที่สอง ซื้อครั้งที่สองก็อยากซื้อครั้งที่สาม เขาอยากขายสินค้าเพียงเพราะเพื่อนเกรงใจซื้อให้เราแล้วไม่กลับมาหาเราอีกนะคะ ซื้อแล้วซื้ออีก คือสโลแกนร้านภูไทย ข้าวกะแซบ ส้มโอกะแซบ ซื้อหยังกะคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เด้อพี่น้อง